น้องเกลร้องเพลงแฮปปี้เบิร์ธเดย์มอส เอ็นดูทำตามพี่พายุมากระซิบ สมกับเป็นเพื่อนสนิทดาราสาวจริงๆค่ะสำหรับมอสเพื่อนซี้ต่างวัยของน้องเกลลูกสาวแม่ชมและพ่อน็อตเพราะว่าล่าสุดค่ะในวันเกิดของมอสดาราสาวก็มาร้องเพลงให้กับมอสด้วยตัวเองเลย ซึ่งทางด้านมอสนั้นได้โพสต์โมเมนต์น่ารักน่ารักลงในอินสตาแกรมและซีนนี้ก็ต้องยกให้กับน้องเกลเลยค่ะ เพราะว่าน่ารักมาก นอกจากจะถือเค้กมาให้ก็ยังร้องเพลงแฮปปี้เบิร์ธเดย์ให้กับมอสอีก และเมื่อพี่ชายอย่างพี่พายุมากระซิบให้น้องร้องตาม น้องเกลก็ร้องตามที่พี่ชายบอก แล้วก็มีไปฉลองกันต่อ ส่วนช็อตที่เป่าเค้กวันเกิดมอสก็ยกให้กับน้องเกลเป็นคนเป่าไปเลยจ้า
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Mom.
เดี๋ยวร้องเพลงร้องเพลงให้มอสอีกรอบนึงเลย ร้องร้องดังๆเลย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เฮ้ยเกลให้มอสเป่าแล้ววันเกิด
เกลเป่าแทนมอสเลยเอาเกลเป่าเกลเป่าแทนมอสหน่อย
กลัวผมนอน
เอาไม่ไม่ไม่อันนี้มอสจัดไว้ให้เอา
ตบมือนะตบมือนะตบมือตบมือนะ
โกผมไม่เหรอ
ให้ผมมอส
เอาไม่ผม
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ